สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท ซี พี Land ค่ะ วันนี้อยากจะมารีวิวสินค้าอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งไม่เคยรีวิวสินค้าใดๆมาก่อนหน้านี้เลยนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างอินเทรนด์ในสมัยนี้มาก ถ้าคุณไม่ได้ลองชิมคุณจะพลาดโอกาสดีๆอย่างเกดไป ก่อนอื่นเราลองมาเดาก่อนดีกว่าเนอะลองเดากันเล่นๆว่าเกดอายุเท่าไหร่ แต่ยังไม่เฉลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาบอกตอนทิตอนท้ายตอนหลังเนาะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เกดจะให้รู้จักวันนี้เนี่ยนะคะ มันเรียกว่าแตนแตนอันนี้ค่ะ นมผึ้งเอลิสนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์มากเพราะประกอบด้วยวิตามิน บี หลากหลายชนิด รวมทั้งโอเมก้า สาม หก และ เก้า นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองกินแบบเกดก็คือ ตื่นเช้ามาเรากิน สอง เม็ดเลยเนี่ยนะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกแบบมันจะวาวๆ มันจะมีความรู้สึกว่าวิบวับสดชื่นมากค่ะ แต่ถ้าเพื่อนท่านไหนอยากจะทานก่อนตอนก่อนนอนนะคะ ก็ทานได้ เพราะว่าถ้าทานตอนก่อนนอนไปแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะทำงานระหว่างที่เรานอนนะคะ พอเราตื่นเช้ามาเราก็จะสดใสและมีพลังในการทำงานค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ข้างในนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แกะยากนิดนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ของจริงจะต้องมีฉลากสีชมพูเข้มนะคะ ทั้งตัวกล่องและตัวขวดของมันนะคะ ส่วนยาจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเม็ดสีขาวประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงแล้วเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ลองกดเข้าไปดูใน Facebook Aliz Paulin ได้เลยนะคะ หรือก็เข้าไปค้นหาข้อมูลได้ที่ Alice under ขอโทษค่ะ Aliz Paulin underscore อาร์ เจ ค่ะ ลองติดตามกันดูนะคะ ส่วนอายุของเกดนะคะ อีกแค่ หก ปีก็จะ สี่สิบ แล้วค่ะ ยังไงลองดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีผิวพรรณที่สวยแบบเกดค่ะ สวัสดีค่ะ